ขอบคุณผู้สนับสนุนไฟวงนะครับ ที่มีคอมเมนต์มาว่าพอผมทำรายการซูมทำรายการไลฟ์ไปออกรายการที่นู่นที่นี่แล้ว ภาพเสียงนะครับ ดูไม่ค่อยชัดเลยก็เลยซื้อไฟวงมาติดให้เพื่อให้เวลาผม ทำไลฟ์ออกรายการต่างๆนะครับ จะได้สว่างมากขึ้นนะครับ ก็ได้รับเรียบร้อยแล้ว มีโอกาสในครั้งหน้าจะเอาไปใช้ครับ ขอบคุณครับ เอาจริงเหรอ
จริง โทรเลยค่ะ คุณ Thanathorn โทร
สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล สวัสดีค่ะ กรุณากดเบอร์ภายในที่ท่านทราบ หรือกดศูนย์เพื่อติดต่อโอเปอเรเตอร์
ให้กดเบอร์ภายในนะครับ กดเบอร์ภายในซึ่งในนี้ไม่ได้บอกนะครับ
สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล
ผมกดศูนย์ติดต่อโอเปอเรเตอร์ไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมโทรมาสอบถามเรื่องการดาวน์โหลดข้อมูลจากเว็บไซต์ data dot go dot th ที่เกี่ยวกับรายงานโควิดประจำวัน ข้อมูลประจำประเทศไทยครับ
ดิฉันเรียนสายกับคุณอะไรคะ
ผมชื่อธนาธรครับ
คุณธนาธรต้องรบกวนติดต่อเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะคะสะดวกจดเบอร์ไหมคะ
อ๋อสะดวกครับเอ่อเบอร์อะไรครับ
ค่ะเป็น ศูนย์แปดเอ่อเบอร์ศูนย์สองค่ะ
ศูนย์สอง
หกหนึ่งสองค่ะ
หกหนึ่งสอง
หกหกศูนย์ค่ะ
หก
ศูนย์หกศูนย์ค่ะ
หกศูนย์หกศูนย์ หกสิบหกสิบนะครับหกหนึ่งสอง
ค่ะ
หกสิบหกสิบครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนี่เป็นเบอร์ของหน่วยงานไหนครับ
เป็นเป็นหน่วยงานเดียวกันกับที่โทรมาเนี่ยค่ะสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลแต่ว่าจะเป็นส่วนดูแลลูกค้าค่ะ Contact Center
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ดี จี เอ Contact Center ยินดีให้บริการค่ะ Welcome to ดี จี เอ Contact Center. For English, please press eight. ภาษาไทยกรุณารอสักครู่ บริการจิน กด สอง บริการเบลโกไทย กด สาม บริการจินคอนเฟอเรนซ์ กด สี่ บริการอีสารบรรณ กด ห้า บริการ Open ไอ ดี กด หก ติดต่อเรื่องอื่น ๆ กด เจ็ด ฟังซ้ำ
ผมกดเจ็ดนะครับ ติดต่อเรื่องอื่นๆนะครับ
ระบบกำลังโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่
จะได้คุยไหมคะวันนี้
ดี จี เอ ขอบันทึกการสนทนาเพื่อพัฒนาการบริการที่ดียิ่งขึ้น ขณะนี้เจ้าหน้าที่ให้บริการเต็มทุกคู่สาย กรุณารอสักครู่
สภรสวัสดีค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ
สวัสดีครับเอ่อผมโทรมาสอบถามเรื่องการโหลดข้อมูลนะครับจากเว็บไซต์
ค่ะ
data dot go dot th ในเรื่องของรายงานโควิด สิบเก้า ประจำวันข้อมูลประจำประเทศไทยครับ
ค่ะ
คือถ้าเข้าไปที่หน้านี้เนี่ยนะครับ จะมีเอ่อเมนูให้เลือกข้อมูลที่จะดาวน์โหลด อย่างเช่น รายงานโควิด สิบเก้า แสดงค่าประจำวัน อย่างเช่น รายงานโควิด สิบเก้า ข้อมูลสรุปตามช่วงเวลา รายงานโควิด สิบเก้า ข้อมูลแต่ละเคสอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่พอคลิกดาวน์โหลดเข้าไปแล้วเนี่ยมันเอ่อพอคลิกดาวน์โหลดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นว่า ไม่สามารถเปิดหน้าเว็บนี้ได้เนื่องจากเซิร์ฟเวอร์หยุดการโต้ตอบนะครับ ก็เลยอยากจะถามว่าเอ่อสถานะการดาวน์โหลดพวกนี้มันเป็นยังไงครับ สามารถดาวน์โหลดได้หรือไม่ได้ครับ
อ่าหน้า data dot go dot th ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะคะ
ครับผมใช่ครับ
ครู่นะคะ
อ่า ข้อมูลในส่วนนี้สามารถดาวน์โหลดได้ปกตินะคะ
อะไรนะครับ
สามารถดาวน์โหลดได้ปกติค่ะ
ตัวไหนดาวน์โหลดได้ตามปกตินะครับ ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ผมลองมา สองสาม ครั้งเนี่ยนะครับ รายงานข้อมูล รายงานโควิด สิบเก้า ข้อมูลแต่ละเคสเนี่ยนะครับ
ค่ะ ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ ลองดูสิฮะ ก็เลยอยากถามว่า เอ่อ ทำไมมันจะไปดาวน์โหลดได้จากที่ไหนครับ ต้องทำยังไงต่อครับ ขอโทษครับยังอยู่หรือเปล่าครับ
ค่ะ อยู่ค่ะ ได้ไหมคะ ดาวน์โหลดได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ มันจะขึ้นแบบเมื่อกี้ฮะ ผมขึ้นมาสามอันแล้วฮะ ขึ้นมาสี่อันแล้วฮะ
อ่า ตรงนี้อยู่ที่รายงานจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ประจำวัน ใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นหัวข้อไหนคะ
รายงานจำนวนผู้ เอ่อ ผมยกตัวอย่าง คือ
ค่ะ
ถ้าเป็นรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ประจำวันเนี่ย อันนี้ถ้ากดเข้าไปเนี่ยมันต้องให้
ค่ะ
เอ่อ ใส่ข้อมูลอีเมลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ใช่ไหมครับ แต่ส่วนอันอื่นถ้าลองกดไล่ลงมาเนี่ยนะครับ
ใช่
มันจะ มันจะ มันจะขึ้นไปแท็บใหม่ แล้วพอขึ้นไปแท็บใหม่แล้ว มันก็จะดาวน์โหลดไม่ได้
ค่ะ ถ้าเป็นในส่วนของข้อมูล เอ พี ไอ อันนี้จะไม่สามารถดาวน์โหลดได้อะค่ะ อันที่ดาวน์โหลดได้ก็คืออันที
เข้าใจครับทำ
่เขามีปุ่มให้ดาวน์โหลด
เหรอครับ อ้าว แล้วทำไมข้อมูล เอ พี ไอ ดาวน์โหลดไม่ได้นะฮะ
อ่า ตรงนี้ไม่สามารถดาวน์โหลดได้อะค่ะ
ก็คือไม่สามารถเห็นข้อมูลได้
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วเราสามารถ เอ่อ เอ่อ ถ้าไปที่กรมควบคุมโรคโดยตรงเขาจะให้เห็นข้อมูลนี้ป่ะฮะ
อ่า ค่ะ อันนี้ต้องติดต่อไปที่กรมควบคุมโรคโดยตรงอะค่ะเพราะว่าเป็นข้อมูลของทางหน่วยงานเขา
เหรอครับแล้วผมไม่แน่ใจถ้าทำไมไม่ผมผมถามนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ให้ดาวน์โหลดขึ้นเมนูมาทำไมอะฮะ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ อ่าในส่วนของข้อมูลตรงนี้ค่ะ ทางกรมควบคุมโรคเขาเป็นคนนำมาลงอะค่ะ เราจะไม่ทราบรายละเอียดว่าที่เขานำมาลงแล้วทำไมถึงดาวน์โหลดไม่ได้อะค่ะ
ครับ
ยังไงต้องรบกวนสอบถามกับทางกรมควบคุมโรคค่ะ
เข้าใจ คือถ้าเกิดว่าไม่ให้คือผมไม่แน่ใจถ้า ถ้าไม่ให้ข้อมูลกับประชาชนก็ไม่ต้องใส่เมนูมา
ค่ะ ค่ะ
น่าจะ น่าจะดีกว่าไหมฮะ พอใส่เมนูมาปุ๊บมันดาวน์โหลดไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้เกิดข้อสงสัยว่ามีความพยายามปิดบังอะไรหรือเปล่า หรือมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า พอ พอ พอพอเข้าใจที่ผมพูดไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ เข้าใจค่ะ
ใช่ไหมฮะ อืม อืม โอเค แต่หมายความว่าทาง ทาง ทาง เอ่อ
ค่ะ
ทาง D ทาง ดี จี เอ นี่ เอ่อไม่
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะ ไม่สามารถช่วย ช่วยให้ผมดาวน์โหลดข้อมูลชุดนี้ได้ใช่ไหมครับ
อ่าในในข้อมูลตรงนี้ค่ะ ทางเราก็ไม่สามารถดูได้ค่ะ ยังไงต้องติดต่อกับทางกรมควบคุมโรคโดยตรง เพราะว่าเขาเป็นคนนำข้อมูลมาลงเองนะคะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค นะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันไปแล้วนะครับ แม้แต่ นะครับ ฐานข้อมูลของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ดี จี เอ นะครับ ก็ไม่สามารถ ตอบคำถามได้ว่าทำไม เมื่อมีแท็บให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับ ไม่สามารถดาวน์โหลดข้อมูลที่อยู่ในหน้าจอต่างๆตรงนี้ได้นะครับ จริงๆ ภาครัฐไทยก็มีการทำการเปิดเผยข้อมูลเรื่องการเก็บวัคซีนการกระจายวัคซีนจำนวนสต็อกวัคซีนอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นหน้าจอนี้ซึ่งเป็นหน้าจอที่ดึงมาจากเว็บไซต์ของกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม อย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าเราลงไปดูรายละเอียดดีๆ ฐานข้อมูลก็ยังน้อยเกินไป ไม่มีการอัปเดตทุกวันให้เท่าทันสถานการณ์ไม่มีการเปิดเผยอย่างกว้างขวางและมิหนำซ้ำข้อมูลในฐานข้อมูลนี้บางอย่างก็ไม่ตรงกันเองบางอย่างก็ขัดแย้งกันเองครับ ทุกท่านครับผมคิดว่าเรื่องนี้มันมีความสำคัญครับและอยากจะให้เห็นทุกท่านเห็นว่ารัฐบาลที่เอาใจใส่กับประชาชนนะครับรัฐบาลที่สนใจ ประชาชนจริงๆนะครับจะมีความพยายามอย่างมากเลยที่จะเปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนเห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลวัคซีนว่าได้วัคซีนมาแล้วเท่าไหร่บ้างมียี่ห้ออะไรบ้างฉีดไปแล้วเท่าไหร่บ้างวัคซีนที่เหลืออยู่มีจำนวนเท่าไหร่ นะครับประชาชนที่ติดเชื้อเทสไปแล้วเท่าไหร่บ้างติดเชื้อไปแล้วเท่าไหร่ไม่ติดเชื้อเท่าไหร่ผลบวกผลลบเป็นยังไงแยกตามย่อยแต่ละพื้นที่ตั้งแต่การรวมภาพรวมของระดับประเทศของระดับจังหวัดของระดับ เทศบาลนะครับเราสามารถดูลงไปถึงระดับชุมชนได้ จนไปถึงนะครับข้อมูลของการฉีดจำนวนประชากรแต่ละกลุ่มช่วงอายุนะครับฉีดไปแล้วเท่าไหร่ในแต่ละเมือง นะครับในแต่ละ รัฐรวมถึงในระดับประเทศด้วย การเปิดเผยข้อมูลอย่างนี้มันทำให้เกิดอะไรครับหนึ่งมันทำให้คนเชื่อมั่นรัฐบาลครับมันทำให้คนเชื่อมั่นรัฐบาลว่ารัฐบาลมีความจริงใจในการแก้ปัญหารัฐบาลเอาจริงเอาจังสองครับเป็นสิ่งสำคัญมากคือประชาชนสะดวกสบายครับเข้าถึงข้อมูลได้หมดนะครับว่าจุด test นะครับสามารถไป test ฟรีได้ที่ไหนบ้างที่ที่ใกล้บ้านที่สุดอยู่ที่ไหนเตียงผู้ป่วยมีอยู่ที่ไหนบ้างนะครับที่ไหนเหลืออยู่เท่าไหร่ห้อง ไอ ซี ยู ใช้ไปแล้วกี่ห้อง นะครับมันทำให้คนสามารถมองเห็นได้ว่าสถานที่ฉีดใกล้บ้านมีที่ไหนบ้างแต่ละที่ใกล้ไกลอย่างไรแต่ละที่มีวัคซีนอะไรให้เลือกบ้างแต่ละที่เปิดปิดกี่โมงสามารถเดินก็ไปฉีดเลือกเวลาที่จะเข้าไปฉีดได้ตามความเหมาะสม สองอย่างนี้ มันจะนำไปสู่การชักจูงให้ประชาชน ไปฉีดมากขึ้นการทำให้ประชาชนไปฉีดวัคซีนได้อย่างมั่นใจ เพราะมีความเชื่อมั่นในรัฐบาล ดังนั้นการเปิดเผย ข้อมูลการทำให้ข้อมูลเรื่องวัคซีนทั้ง supply chain รับมาเท่าไหร่แล้วจ่ายไปเท่าไหร่แล้วจ่ายไปที่จังหวัดไหนบ้างอำเภอไหนบ้างแต่ละอำเภอมีที่ฉีดกี่ที่แต่ละที่มีสต็อกเหลืออยู่เท่าไหร่เปิดปิดกี่โมง ทุกอย่างเหล่านี้เป็นเรื่องที่ ทำให้ประชาชน นะครับมีความสะดวกสบายมากขึ้นอย่าลืมนะครับผมย้ำอีกครั้งก็คือวัตถุประสงค์ ฉีดประชาชนให้ครอบคลุมเยอะที่สุดฉีดให้เร็วที่สุด จะทำให้ป้องกันการแพร่ระบาดและป้องกันการเสียชีวิตของประชาชนได้ดีที่สุดจะทำอย่างนี้ได้ให้ข้อมูลกับประชาชนเยอะๆนะครับจะทำอย่างนี้ได้มีแต่ทำให้ประชาชนไว้ใจรัฐบาลมีแต่จะต้องทำให้ประชาชนสะดวกสบายในการเข้าไปฉีด อยากฝากถึงรัฐบาลสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ผมนำเสนอไม่ได้เกินเลยใช้ในหลายเมืองแล้วประเทศไทยก็มีศักยภาพที่จะทำเช่นนี้ได้ถ้ารัฐบาลมีความจริงใจในการเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดให้กับประชาชนประชาชนจะได้ไม่ต้องมาสับสนกันว่าตกลงวัคซีนตอนนี้รับมาเท่าไหร่แล้วมีอยู่ในมือเท่าไหร่แล้วจะต้องไปลงทะเบียนที่ไหนนะครับ ก็หวังว่านะครับรัฐบาลจะมีการปรับปรุงกระบวนการฉีดวัคซีนตรงนี้เพื่อให้ประเทศไทยนะครับมีภูมิคุ้มกันหมู่ได้อย่างเร็วที่สุดประชาชนจะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติไม่ต้องทนทุกข์ทรมานต่อการยืดเยื้อของ โคโรนาไวรัส ขอให้กำลังใจทุกคนในการต่อสู้ตรงนี้นะครับให้กำลังใจบุคลากร ทางการแพทย์ทุกท่านนะครับที่กำลังต่อสู้กับการแพร่ระบาดช่วยเหลือชีวิตของผู้ที่ติดเชื้ออยู่ วันนี้สวัสดีครับ